สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาแกงเห็ดพี่น้อง เห็ดเห็ดนางฟ้า เดี๋ยวแม่ครัวเพิ่นสิแกงให้กินมื้อนี้ สบายดีกล้องในง่ายกระดง
<laughs>
เพิ่นอายกล้อง
แกงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดนางฟ้านางเห็ดหยังเห็ดนางฟ้าล่ะบัดนี้
เออเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้านางลมบ้านเจ้าเอิ้นจั่งใด
เห็ดนางฟ้า
อืม
สีน้ำยานางใส่
เออ
ตำมันเนาะยำยานางเนาะ
ตำเอา ตำเลยนะ
นี่คือยานางเก็บมาดอกเก็บยานาง ดอกเก็บมาจาก สวนทางบ้านเมื่อกี้นี่อันนี้ ตำยานางใส่แกงเห็ดพี่น้องอันนี้คือผักตำเอาเนาะ
ตำเอา
ตำแล้วก็คั้นเอาน้ำมัน มาใส่แกงเห็ด ตำแล้วก็เอาน้ำใส่บ่
เออเดี๋ยวเอาน้ำนี่หาแล้วมาใส่ ตำปั่นใส่
ตำตำมันมุนแล้วก็
อืม
เอาน้ำมันใส่เนาะ
อืม
ปั่นเอาน้ำมัน เพื่อให้มันนัวพี่น้อง มันแซ่บ ใส่ยานางมันสิแซ่บสินัว
เอาน้ำมาใส่
อื้อแดงอันนี้คือคั่ว คั่วน้อยๆพี่น้อง นี่กำลังค้าง หม้อแกงเห็ด จะมาแกงแต่แซ่บจะหม้อแกงเห็ดกันก็ดี
เดี๋ยวคนเดี๋ยว
โอ้ยเกือบสมมุติบ่ได้กิน
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสิเอาใส่หม้อใหญ่ดอกค่อยเอาให้มันอันนี้ซื่อ
ใส่หม้อใหญ่บ่
ๆเออสิเอาใส่หม้อใหญ่
เทใส่หม้อใหญ่โลดมันน่ะบ่แห้ง
บ่อันอันให้มันเดือดๆให้มันอันนี้ก่อน
จะสิเอาน้ำมันบ่
ข่อยเอาฟืนใส่เนาะข่อยต้องการมันร้อนไง
โอ้
อืมข่อยเอาฟืนสุมเอา
มันฟอแล้วบ่บ่แดกแล้วบ่
อืม ยังปลาแดกบ่ทันเอามาใส่
แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด เด้อแกงแกงเห็ดเบิดผู้โตผู้คน ไก่ไก่ กินแกงเห็ดนำบ่น้อยพี่น้องมื้อนี้ แกงเห็ดนางฟ้าอันนี้ตำยานางใส่แม่ครัวเพิ่นกำลังตำยานางกำลังเฮ็ดกินพี่น้อง
เอาน้ำใส่ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้เอาน้ำปั่นเอาน้ำมัน
ข่อยบ่ได้เอาใส่แต่ทีแรก ว่ามันสิบ่นัวน้ำน้ำอยู่
ที่การเอาน้ำยานางพี่น้อง ตำมุนแล้วก็มาเอาน้ำร้อนลวกลง ในบ้านเพิ่นเฮ็ด ทางนี้ทางนี้ไผสิน้ำทางนี้เพิ่น
สิอันนี้เอาแล้ว
ใส่เทใส่เลยบ่
ก็สิอันนี้
เทน้ำยานางลงพี่น้อง มันก็สิเคี่ยวเนาะ ก็สิมีรสชาติหอมพี่น้องสิแซ่บใส่น้ำยานาง ถ้าบ่ใส่ยานางเป็นน้ำใสๆมันก็สิบ่เป็นน่ากินพี่น้อง สีน้ำยานางใส่มันเป็นน่ากิน
เดี๋ยวขออันอันนี้อันเอาอีกก่อน
เดี๋ยวไปเก็บผักโสมมาใส่อีก
อืม อืม
บ่เคี่ยวอยู่เนาะ
อืมเดี๋ยว
ยานางน้อยเดียวนี่ก็เคี่ยวดี
อืม
เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆมันเป็นอายบ่เห็น เป็นอายบ่เห็นน้ำร้อนอ่ะเทลง
เดี๋ยว เอาหน่อย
นี่
พยานใบมันลงได้สร้างเถอะตำเสียวมันหน่อยเอา
อืมใส่น้ำยานางลงไป
เอาตำเสียวมันหน่อย อืม ไอ้โอมีใส่อยู่หน่อยเนาะ
ฮะ
ไอ้โอมีใส่อยู่
อืม
เอาผักขามาใส่ก็แซ่บ
เดี๋ยวถ่าแป๊บนึงไปเก็บผัก
เออ
นี่เด้อ
โอ้ยไปเก็บเดี๋ยวนี้
เออไปเก็บเดี๋ยวนี้เดี๋ยวปั่นจักรยานไปเก็บผักขาก่อนน้อยตอนนี้น้อยมาเก็บผักขาพี่น้องอันนี้คือกกผักขาเนาะใส่แกงเห็ดพี่น้องมันแต่ว่ามันแก่เนาะบ่ได้มาตัดออกน้องสิเก็บบ่เอาหลายเอาจักหน่อยพี่น้องมียอดแก่ใส่เอาเก็บไปใส่เพราะมันหอมเนาะแซ่บใส่แกงเห็ดเป็นยอดแก่เลยว่ะขานั่นข้างบ้านพี่น้องคอนเพื่อนมันก็บ่ได้แพงเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดมันเลยบ่ปรุงมันกำลังแตกพี่น้องว่ากำลังแตกอีก สองสาม วันพอดีงามเห็นบ่พี่น้องเพิ่นตัดตอนเพิ่นตัดสิปรุงเนาะนี่แบบนี้เพิ่นเพิ่นตัดออกก็สิปรุงหลังจากไปเก็บผักขามาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
ตัดนี่
แกงเห็ดนี่คือผักขา
น้อย
ไปไปใส่เลย
ตัดนี่ซอยไปนี่เด้อ
ผักขาเด้อพี่น้องแซ่บใส่อยู่บ่หน่อยผักขาม
ผักหยัง
ผักขามมันมาใส่บ่
ส้มมะขาม
เออ
ใส่เนาะจังแซ่บ
เด็ดมาที่ละไปไปเด็ดมานะ
ใส่ผักขาลงไปเนาะ
ใส่ผักขาพร้อมผักอีตูผักขามอีก
เดี๋ยวใส่ยอดมะขามอ่อนนำเนาะ
เออไปไปไปเด็ดมา
เดี๋ยวไปเก็บยอดมะขามอ่อนพี่น้องมาใส่ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง โอ้มันดมเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝนตกมันดมเมื่อคืนกดตัวนี้มันก้นเลย
น้อยเดี๋ยวคอยเก็บก็ได้ค่ะ
กดหยังกด
ตัดนี่เพิ่นน้ำตัดต่ำๆนี่นะ
ผักสะดด ก้น
น่าจะไป
อันนี้มองหันมองหันค่อยได้ตัด กำแยกกระดง
อ่าเก็บมะขามไปใส่พอ
มันสูงโพดเห็นบ่น่ะต้องตัดต่ำ
บ่แล้วมันป่งใหม่เนาะ
บ่ตัดต่ำกว่านี้
เออเขาว่าสิตัดต่ำอยู่ไงลงว่าว่าตัดสูงๆก็ได้
น้อยเก็บมะขามบ่ทายก่อน
ฮะ อยู่ไสก็ขำ
นี่
โอ้ย
โอ้
นั่งไก่
เก็บไปให้หมู่กินน้ำเนี่ย
ก็ได้
เก็บมะขามเด้อพี่น้อง
เก็บใบมะขามอ่อนไปใส่แกงเห็ดพี่น้อง
ใส่แกงเห็ด
แม่ครัวเพิ่นมาเก็บ ใบมะขามอ่อน หลังบ้านมีครบทุกอย่างผักพี่น้อง ทางนี้ผู้ใหญ่เพิ่น ครัวสวนครัวเพิ่น ฝนตกเมื่อคืนนี้ลมแห้ง ลมแห้งก้น
ยังแซ่บ
แซ่บ น่ากินได้พี่น้องบัดนี้ น้ำมันยังใสเนาะจักหน่อยน้ำบ่เขียวเนาะจะนางเขาน้อยเดียว
น้ำยานางมันน้อย
ต้องใส่ยานางให้หลายกว่านี้จักหน่อยพี่น้องจะได้ มันจะสิน่าเป็นตากินมันจะเขียวงาม
ใส่ผงนัวก่อน ใส่ผงนัวก่อน
ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แม่ครัวเพิ่น ชิมเบิ่งแซ่บบ่
ชิมเบิ่ง
พอดีบ่
ชิมก่อน
<laughs> มันฮ้อนเด้ครับมันเอามันต่ำเลย
มันฮ้อน โอ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่พอดีบ่
แซ่บหลายแซ่บ
ที่หลายบ่มีนั่นใส่เนาะกบเนาะ
อืม
กบมาใส่แกงเห็ดแซ่บ
อิหยังเกาะ
กบ
โว้ยกบจัง
ปลาน่ะ ปลาดงแซ่บดี
บ่
อืมแกงเห็ดปลาใส่ปลาใส่ดอนแซ่บ
น้ำมันแข็ง
โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ใส่อันนี้จักหน่อย
ครัวมัน
ใส่น้ำปลาจักหน่อย
ครัวมันน้อยมันเอาพี่น้องมันต่ำ เอาฮ้อนเป็นฮ้อน เย็นดีออกมาตลอดเขาในครัวฮ้อนเป็นฮ้อนเด้อ เป็นใหญ่เป็นครัวสวน กกน่ะมันกลนพี่น้องมันล่มเมื่อคืนฝนตกเมื่อวานมันล่มแล้วมันกลน
ทอดไข่
แกงเห็ดเดี๋ยวปิ้งปลาทูกินครับต่อกินครับพี่น้อง
อยู่ไกลหลายโทรศัพท์ไป
บ่ถือบ่ผิด ปิ้งปลาทู กินกับแกงเห็ด ในบ้านนี่แกงเห็ด กับแกงปลาทู แกงเห็ดแกงสุกพี่น้องอันนี้ นี่คือแกงเห็ดแกงเมื่อกี้นี่ สุกเรียบร้อยถ่ายปิ้งปลาทูเนาะ เดี๋ยวปิ้งปลาทูกินกับพี่น้องจะแซ่บ มากินกันเด้อพี่น้องหมดทุกทุกคน ผู้ใหญ่น่ะก็ทางสวนทางบ้านโปกๆอยู่คนเดียว มามากินข้าว แล้วได้ได้นี่ นี่คือสวนทางบ้านเนาะ ผักนี่ปงอยู่บ่บ่ะ บ่ได้ตอนเนาะผักสมิกนี่เนาะ ทำความสะอาดสวนทางบ้านนะพี่น้อง กินข้าวเด้อเดี๋ยวแล้วนี่ กินก่อนได้จะออกเพลงงานนี่ โอ้ห้างนกมาจับไปนี่ มีไข่บ่วะเอาอย่างกระดง ไข่เฉย ไข่นกพี่น้องไข่นก มันมาไข่ใส่นี่เนาะ เวลาฝนตกมันบ่เป็นหยังนกไข่นี่เนาะ
บ่เป็นหยังแล้วธรรมศาสตร์ของมัน
เออ เอาตักตักกินข้าวเฮา ว่าสิเก็บกับใบมีอ่อนมาเจอหางนกเลย
ไปหยังก็
ใบมีอ่อน
โอ้ยถ่ายเอง
มาเด้อพี่น้องเมื่อตะพูทุกคนอยู่ไกลอยู่ไกล เขากินข้าวแดงพี่น้อง
น้อยละ ถ่ายเอง
เออ มันกินบ่เบิดดอกผู้เดียวมัน นั่งกินนั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องเย็นดี
นี่มาแล้วหนู วอนเพราะว่ามันเกิดเรื่องเขาลงไปว่าได
เนี่ยมาแกงท้องแถวกันห้อง
อืม
อืมตอนนี้ท้องแถวท้องแถว
อืมเอ็นมักเอง
เก็บไปฝากพ่ออ่อนเนี่ยครับ ตุ่มมันคือบ่เก็บไปกิน
มาฮักกับมาอยู่ในชมฮักมาอยู่นะ มาฮักมากหนัง
ท่านนี้เฮ็ด
ขายนมมือเอาอยู่
แต่ว่าก็ เขาเจ้าทาเอาเงินประกันอยู่วันที่สิบนี่ ประกันคุ้มมุมพุ่นเด้ ส่วนมันสิไปขายได้บ่บุคันนอกจาก ขายนำกันกับผัว
ไม่ท้องบ่
อืม
โอ้ยตอนมันยังขายได้อยู่บ่ เพื่อนเพื่อน
บ่บ่อยู่บ้านก็อยู่บ่ได้
เป็นหยัง
น้องเราอั่นลูกมันกินยาแบบว่า รถรถนี่มันก็มาทุบมัน กระจกแตกพัง เอื้อยก็สิสูนเอื้อยก็สิด่านั่นล่ะ แบบว่าไปอยู่นำกันหลายคนเนาะน้อย
เออ
มันหลายคน อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ เลากำลังปลูก อั่น ดอกมะลิเลาว่าแปดร้อยต้น ผัวเลา
เราก็เป็นมา
อืม อือ บ่ถูกกัน
บุญไปเท่งอ่ะ
เขาก็บ่ทันได้มีเรือนล่ะ